ความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทยเนี่ยที่ผ่านมาจะมีมวยไทยโขนเอ่ย ลำไทยเอ่ย แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวต่างชาติเนี่ยสนใจมากอีกชนิดหนึ่งในบ้านเรา พร้อมทั้งถ้าได้มาเมืองไทยแล้วไม่ได้นั่งรถคันนี้เนี่ยมันเหมือน มาไม่ถึงพร้อมทั้งอุตสาหกรรมตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ตอนนี้เนี่ย มีความต้องการในตลาดโลกอย่างมหาศาลสามารถส่งออกได้ในประเทศอีกมากมายนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราเองอยากฝากไว้ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิด หน้าตาของประเทศชาตินั่นคือรถตุ๊กๆในประเทศไทยเรา